โอเคเพื่อนๆหลังจากที่จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วดูนี่เห็นไหมผมต้องไปคืนแล้วเพราะเขานัด40ไงนี่36แล้วโอ้โหผมได้ปลาหลายตัวมากๆคนดีใจเลยลองมาดู ที่จะตัวเองเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาคือ มีความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะว่าอยากจะตกปลาแบบว่าอยากตกปลาที่ปุ่นแล้วก็ทำบาร์บีคิวไปเลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับมูซาชิเซนเปย์ยอดอัจฉริยะตั้งแต่เด็กๆเราเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากๆและผมก็เชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนเมืองตอนนี้ผมอยู่เมืองชิงะเมืองชิงะเป็นเมืองที่ผมชอบมากๆเพราะว่ามันสงบนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีดูดิในรถบัสมีแค่ผมคนเดียวโอเคดูดิคนน้อยมาก <c oughs> ผมชอบมาก,มาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน้เลยแล้วกันนะไปต่อไประกว่าริาวโกตบายบายไปแล้วตอนนี้ผมก็ลองก็ต้องไปหาว่าไอท้ที่ที่ผมจะไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ๋อเจอละ โอ้ป้ายชัดเจนเลยผมตื่นเต้นมากผมอยากจะไปตกปลาความฝันความฝันแบบอี้กูแค้นชะหายเลยดูนี่เห็นป่ะเห็นแล้วว้าว ดูอ้นี uh ้ท <c ười> ี <laughs> ่ทำบาร์บ <laughs> <h> ีค <h> ิวแต่ว่าเราต้องไปตกปลาก่อนไปคบนัั Ego got the Kimaska. Ego just a little bit. There. Okay. Mm. I wanna order everything here. Okay. What does she want? Thai no Ah, so Oh, this Yeah. Oh sorry. And my brother are uh, living in uh, uh, Thailand Bangkok? Bangkok. Oh. <laughs> wow. Uh I wanna do this. Mm -hmm. Everything's. Ah ,なるほど. um, I wanna rent fishing, fishing. stuff. Fishing. I wanna fish. Mm -hmm. I wanna make barbecue. I wanna eat. Okay. okay. Everything's. Uh we have uh, uh, many fish, yeah. but uh, meat, uh, vegetable, none. Okay, I want only fish. フィッシュオッケー。あ、okay? uh, only フィッシュ。あ、I eat only fish。I don't eat meat, beef. Only、okay. fish。o k o k o k どうするか。そしたら、1ナ瓦 and 2ナ、yeah. 瓦。o n l ー、1時間。1ナ瓦？1ナ瓦。ええ、なんて言えばいいんかな。え、uh, え、レンタルタックルね。え、uh, え、uh,、1ナワ瓦、1ナワーが1000円、1000円で。 Yes. Uh, rental. Rental is 500 Yes. Okay. Lua. Lua. What? Uh, choose. I choose. Mm. Yes. Yes. Yeah. Which one is the best? Do you think? What do you think? Okay. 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 Yeah.

Where where I can get two fishes from one hour, mm -hmm. so when I fish I fish in one hour, mm -hmm. I could get two fishes, mm -hmm. right? Mm -hmm. But other than that, three, four, five, I have to pass away. Okay. Like not pass away. I mean throw it away ah, to the river back. Uh, yes, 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 yes. Okay. Well, uh, there Did you know Cartoon and Musashi? Hey? Cartoon and Musashi? Musashi? You know? No, ah, I'll show you something. like oh, this ah. Do you know this? Oh! I am Musashi fan. Hey. A big fan. Many, many fish. Uh, many, many fish area. Okay. And, uh, big fish area. Ah, uh, okay. okay. So I can use both? Okay, okay. Just two? One, two? Both uh, are okay. Okay, both okay. So... But this one is very easy. Very easy. Easy. Uh, many fishes here. Yes, yes, yes. Okay. So when I get fish, where I, I put the fish? Uh, Do you have like a um, basket or something? I'm gonna keep it. Yeah. Two fish. Yeah. Two fish keep. Yeah. And three. Four. Uh, okay, okay. I okay. got it. Okay. Okay. But if I want four, I have to pay two thousand. <laughs> two thousand. Ah, okay. Yeah. Arigato. okay. Arigato. Arigato. Okay. I know how to do that. Okay. I know, I know. Okay. Yeah. Thank you. ]頑張って. Take yeah. your time. ผมตั้งตั้งกล้องตรงนี้ผมไม่ถนัดเลยคือที่จับอะนะถ้าเป็นที่บ้านผมอะผมจะทําทางซ้ายผมจะไม่ใช้ทางขวาโอเคอ 1, One, two, three, four. 2, little slowly, slowly. 3, 3 4 Slow, l ามสี4 4่ l รโอเคหนึ่ง l องทีโฟโ่อเคบโอ้เขาบอกว่าถ้าหากว่าสัก3าถึงสอ่ะคือเวลาเราโยนไปปั๊บสาถึงสี่วิสีถึงหวิแล้วก็ไอ้นั่นเลยกรอแบบเบาๆอ่ะ ตอนที่ลรวผมไม่ได้ปลาสักตัวเลยลองดูว่าวันนี้ผมจะได้ไหมนะหวังว่าผมจะได้จะได้กินขอให้ได้สักตัวเถิดอยากจะย่างเนี่ยทำไมว่าตกปลาที่ไหนไม่ค่อยได้ เริ่มไกลแล้เริ่มไกลแล้วโอเคทุกคนผมขอปิดกล้องก่อนนะขอแบบจับแบบจริงจังอ่ะจะย้ายที่คือตอนนี้คือแบบหัวร้อนมากไม่ไหวโอเคเพื่อนๆหลังจากที่จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วดู hey, <c oughs> เห็นไหม <c oughs> ผมต้องไปคืนแล้วเพราะเขานัด40ไงน,นี่36แล้ว โอ้โห oh ผมได้ปลาหลายตัวมากๆคนดีใจเลยลองมาดู <laughs> ดูปลาหายไปไหนคือแ <laughs> มงไม่ได้สักกระตัวเลยทำไมนะเวลาผมทำคลิปตกปลาเนี่ยไม่เคยได้เลยโชคไม่ได้เลยไม่เป็นไร กาจะว่ามาย่างบาร์บีคิวด้านหลังอ่ะสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะแต่เสียดายมันจะเอาปลาที่ไหนย่างล่ะนี่มันสุปลาไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยหาปลากินที่ห้างด้านนอกแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยเครียดอยากกินปลากินไม่ได้เดี๋ยวหาปลากินก็ได้ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะรีวิวเบ็ดนะไอ mm ้ hmm. นี่ดูเบ็ดที่นี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่มีตัวล็อกอ่ะ mm hmm. เห็นไหม mm hmm. มันกับว่า ถ้าเราไม่สามารถกระชากได้เราต้องดึงอย่างเดียวะดึงเข้าหาสาวสาว,สาวเบ็ดเขาเข้าหาอย่างเดียวเลยคือผมติดหลายรอบแล้วแต่ว่าผมนึกว่ากระชากกระชากไงผมไปกระชากกระชากแล้วหลุดเรื่องมากเอา้เอาเพราะว่าตาเบ็ดมันไม่มีไอตัวยึดมันน่มันไม่เหมือนตาเบ็ดไทยไงแล้วก็คุณรู้ไหมมันจะมีคนสองคนที่นั่งด้านหลังผมะเขาได้ปลาตลอด แล้วพอเวลาผมไปบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ต้องการปลาฉันขอได้ไหมเพราะฉันจะทำบาร์บีคิวเขาก็บอกได้ได้หลังจากนั้นเขาไม่เคยได้ปลาอีกเลยครึ่งชั่วโมงอะ่ะคิดดูโอ้โหเออเขาก็ตกปลากันแต่ว่าตอนเนี้ยคนไม่ได้ปลาเลยนะครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยคนไม่ได้ปลาเลยโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บละ Bye. i I don't get any fish. I want to return back. Okay, no barbecue. I don't get any fish. Is that right? I will come back here later next time to get many fishes. Anyway, I want to go back to station. JR, can I take a bus over there? Bus, bus, bus. Bus is What times? Uh, my boss go to station your it's boss with you. oh really <laughs> oh thank you thank you uh, <laughs> <laughs> next time I will come back here to get many fishes all right oh, okay. but this today bad luck very bad luck <laughs> yeah yeah, yeah. <laughs> <laughs> yeah Thank you เราไม่เป็นไรเราอย่างน้อยก็ได้กลับกับไอ้นี้เดี๋ยวเขาไปขอเขาถ่า,า,ายรูปดีกว่าเอ่อสมิมาเซนอ่าชาชินโอโดเตโมอิออไดสึกะไม่เป็นไรครับโอ้สุเก げ魚食べおすげえすげえすげえいやいやいや。オッケー。げえすげありがとうございますあ、um, no, yeah, yeah. りがとうございますありがとうございます Okay. No, no, I don't want it. Okay. I have to take airport. Airport? No, can I? Oh, okay, okay, Thank you. Give you. Okay. Bye, bye. No. <laughs> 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 พักกิชชั่น What ย e s t o u r i ต t คือผมเจอตัวเนี้ยเยอะมากๆเจอที่สถานีรถไฟเจออะไรผมถามเขาว่าชื่ออะไรบอกทานุกิทานุกิทานุกิใครทานุกิใครที่รู้ที่มาที่ไปของตัวตัวเนี้ยช่วยบอกด้วยนะ เ,เพราะว่าผมไปที่ไหนๆมักจะมีตัวนี้ตลอดลยสถานีรถไฟอะไรก็ตามเย้คือเพื่อนๆก่อนที่จะไปข้าจะส่งผมมาที่สถานีก่อนกลับบ้านนะนะเขาถามผมจะมาเที่ยวไหมเพราะเขาอยู่ในชมรมแบสที่เล็กดีว่าผมก็บอกเออเอาดิคือเขาดีมากๆเขา,าพาผมมาเที่ยวแทนอ่ะเออ,เอ,อ Uh oh wow, Woo. wow, <laughs> oh my god, oh. can I go there? Yeah. Oh, okay. oops, Woo. sorry. โอ้มอกี้โทรศัพท์ตกคือดูดิโอ้โ oh หคือน้ำคือสะอาดมากอะ่ะขนาดมันเป็นท่าเรือนะเว้ยโห oh, ขนาดเป็นท่าเรือน้ำสะอาดมากๆโหสุดยอด mm hmm. เพื่อนๆดูอืม ว้าวอ๋อตรงนั้นเขาตกปลาอยู่เห็นป่ะโหคือซารายเห็นชัดเจนเลยอะ่ะสุดยอดดูดิอย่าทิ้งผมไปนะเว้ยไปโหทำไมเขาใจดีกับผมอย่างนี้วะฮฮลโหล คือน,น้ำโอ้โหสะอาดโคตรโคตรไปเข้าอยู่ไหนแล้วไม่รู้อย่าบอกว่าทิ้งผมไปโอ้ดูดิอันนี้ที่เติมน้ำมันเรือมั้งน่าใช่แล้วแหละ こんにちはにちはタイの今の言、uh. 英語ができますか No Oh no, no. Oh. Beautiful とても綺麗、uh, yeah. Beautiful とても綺麗 Oh y、yeah. Uh, Yoichi Nishio Thank you Bye bye, thank you yeah, bye. This? Oh, thank you You changed the car again How many cars do you have? How many cars do you have? How many? Yeah. Uh, three Three, woo! This guy, he's probably the one with พราะเขาเป็นเจ้าของที่ตกปลาตะกี้แล้วก็เป็นเจ้าของที่นี้เบ๊ายยอ่า I really appreciate that. Arigato gozaimasu. Yoi chinichio. Bye bye. I will come back here yeah. I really appreciate that. Thank you so much. Bye b Have a good day. โอ้โหคือนิสัยคนญี่ปุน่นคือผมแบบ ผมไม่เข้าใจวะคือเข้าใจไหมผมไม่รู้จักเขาแล้วผมก็มามาคิดว่าจะมาตกปลาอย่างเดียวแต่เป็นมามาเอ้าเขาเสนอมาช่วยมาส่งผมผมก็เอาดิแล้วระหว่างทางเขาดันพาผมไปยังสถานที่ที่เขาทํางานอีกให้ไปดูโ,โหคือแบบขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคนดีๆให้ผมตลอดตลอดทริปผมได้รับความสัมพันธ์ดีๆตลอด ผมบอกเพื่อนๆว่าผมจะกินปลาให้เพื่อนๆดูใช่ไหมในเมื่อเราไอ้นั้นไม่ได้เราตุปลาไม่ได้เราย่างไม่ได้เราก็ไปซื้อปลากินกันไปจะเปิดเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ร้านขายปลานี่นะไปจับปลาไม่ได้ก็ไปซื้อปลาโอ้กล้วยแพงมากประมาณ15บาทเหร ยี่สิบห้าบาทอ่ะยี่สิบสามสิบบาทอ่ะตีง่ายเออแพงก็ผมจะซื้อปลาเนี่ยเนาะไอหมดเลยเนี่ยโอเคอยากกินสองปลาเนี่ยอยากกินผักอยากกินผักก็อวกเว้นอ No, no, I don't want it. I don't want it. Oh, Okay. I don't know what for it. Well, okay. Free? Oh, oh that's free. i it. Morning shot. Cafe. Okay. Morning. ถึงที่พักแล้วโอโหดูเห็นไหมพักปลาสองชนิด คิวมากตาลายไม่ต้องปรุงอะไรเลยรสชาติอร่อยมากมีความชิมนิดๆหน่อยๆแล้วก็กา,การย่างของปลาผมไม่รู้ว่าปลานี้เขาเรียกว่าอะไรนะ salt grill อ๋อนี่ปลามมคคาริลอมอัตกะมคคาริลเป็นมคคาริลเหมือนกัน แต่ว่านี้อากะอะไรสักอย่างดูชนิดน้นอืมมีก้างก้างค่อนข้างเยอะผมชอบอันนี้มากกว่าโอเค,คเพื่อนเพื่อน คลิปนี้ขอจบอย่างแค่นี้วันนี้ไปตกปลานะคือการตกปลามันอยู่ที่โชคอะเคยจะไปรั่วแต่ผมทําคลิปตกปลามาสองครั้งแล้วไม่ได้เลย <c oughs> แต่ไม่เป็นไรผมก็ได้เจออะไรที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือผมได้เจอคนดีๆเป็นหัวหน้าที่นั้นพาผมไปยังท่าเรือของเขาไป,ไปเปิดไปเปิดหูเปิด,ปด,ปดตาแบบใหม่ทั้งที่นักท่องเที่ยวคนอื่นไม่สามารถมีได้คือมันหายากอะที่จะไปเจอคนท้องถิ่นที่พาเรา ไปยังที่ที่ของเขาอะพระปกติคนนอกจะไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะผักเข้าคอแต่ส่วนเรื่องตกปลานะมันก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึง่งทําให้ผมได้รู้ว่าเฮ้ยที่นี่มันมีด้วยนะบริษัทประมาณเนี้ยมันกับร้านขาไม่ใช่ร้านดีมันกับที่ตกปลามันกับธุรกิจประมาณเนี้เออนั่นคือไปเช่าไปนู้นไปนี้ตกปลาแล้วทำบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยอาจเป็นไอเดียได้นะคนที่ชอบตกปลาอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถเอาไอเดียนี้ไปเปิดที่ประเทศไทยได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหนะ้าไป